สวัสดี เอฟ ซี อู่ช่างบอยมหาสารคามทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพามาชมสาลี่พ่วงรถไถนะครับ รุ่นเพลาเอวนะครับ ตัวนี้เอามาส่ง ลูกค้าอยู่บ้านท่ากระบากนะครับ ตำบล โป่งน้ำร้อนนะครับ เอ่อ อำเภอ คลองลานนะครับ จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ตัวนี้จะเป็นสเปค กว้างอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเซนนะครับ ยาวที่สามเมตรห้าสิบนะครับ สูงที่หนึ่งเมตรนะครับ สามารถเปิดได้รอบคันนะครับ เดี๋ยวพามาชมรอบๆก่อนนะครับ ตัวนี้ลูกค้าเลือกด้านนอกเป็นสีส้มนะครับ ด้านในเป็นสีเขียวนะครับ แต่ลายลวดลายเป็นลายไทเทนะครับ ตัวนี้เป็นขอบกระทะขอบสิบห้านะครับ ยางเจ็ดห้าศูนย์นะครับ เป็นยางบรรทุกนะครับ เป็นเพลาเอวนะครับ ทางกำแพงเพชรเราก็มาหลายคันแล้วนะครับ คันนี้ก็น่าจะเป็นคันที่สี่หรือที่ห้านี่นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เบอร์โทรทางร้านก็เหมือนเดิมนะครับ ศูนย์หกสอง สามสี่หนึ่ง เจ็ดสี่สี่หนึ่ง นะครับ ร้านเราก็จะเจาะช่องมองหลังให้แบบนี้นะครับ มีบันไดสองข้าง มีหมวกด้านบนนะครับ ตัวนี้จะเป็นเพลาตันสองนิ้วนะครับ ตาไก่ของ Ford นะครับ ซับคอให้แบบนี้ทุกคันนะครับ รอยหักรอยต่อแข็งๆ ด้านล่างก็ดามให้แบบนี้นะครับ ดามหัวดามท้าย ดามตรงกลางให้ด้วยนะครับ มีกล่องเครื่องมือพร้อมนะครับ ตาไก่ก็เป็นของ Ford นะครับ ตาไก่ใหญ่นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ ทาง Facebook ก็ได้นะครับ Facebook ทางร้านก็อู่ช่างบอยมหาสารคามนะครับ TikTok ก็เหมือนกันนะครับ อู่ช่างบอยมหาสารคาม อันนี้ลูกค้ามาใส่กับรถไถคูโบต้า แอล สี่เจ็ด นะครับ ตัวนี้จะบรรทุกได้ถึง สี่ ตันถึง ห้า ตันใส่ได้นะครับ รับน้ำหนักได้เต็มที่เลยนะครับ สี่ถึงห้า ตัน ส่วนด้านข้างเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ ราวบนถอดได้แบบนี้เลยนะครับ ถอดได้สองข้างเลยนะครับ ฝาข้างก็เปิดลงล่างนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นไม่ดำนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ ลูกค้าเลือกเป็นด้านในสีเขียวนะครับ ด้านท้ายก็เปิดลงล่างแบบนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ ช่วงนี้ก็คิวก็เยอะอยู่นะครับ ใครจะสั่งจองก็โทรมาก่อนเนิ่นๆนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ลองเข้ามาดูใน Facebook ผมก็ได้นะครับ อู่ช่างบอยมหาสารคาม หรืออีกช่องทางหนึ่งก็ทาง TikTok นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ เป็นเพลากระบะนะครับ
ได้แล้วค่ะแม่